สวัสดีนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ location นะครับ ที่เขาเรียกกันว่าบ้านอิสลามนะ ก็คือ เฮ้ย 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 ใครเปิดเพลง เนี่ย เดี๋ยวนะทุกคน มันมีเสียงอยู่ข้างนอกเว้ย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ แค่ แค่เราเปิดไลฟ์ทางเพจใหม่นะครับผมนะ ก็อาจจะค้างไปนิดนึงนะครับ อยู่ดีๆไลฟ์เพจตัดเฉยเลย อุ้ย ห้องอะไรวะ เฮ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว ประตูนี้ ประตูนี้ เฮ้ย ปิดใส่อีกแล้วอะครั้งที่แล้วใครได้ดูนะ ประตูเนี่ย ประตูเจ้าปัญหาเลย ไม่ออกนะ พูดไทยได้ไหมครับเฮียเฮ้ย มีรอยมือ อิสลามอะลัยกุมเฮ้ยเดี๋ยวนะห้องอะไรวะเฮ้ยเฮียดูห้องนี้ดิ เฮ้ยอัลบั้มรูปเต็มเลย ทุกคนดูดิ อัลบั้มรูปเต็มเลยเนี่ย เฮ้ย